สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ตำวิธีตำให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้าตำบักถั่วใส่บักหอยแครง ได้บักหอยแครงมาโลนึง อันนี้ปอกเปลือกพี่น้องมันก็เลยอันส่งบ่หลาย ข้าวเหนียวซื้อมา ไว้นี่ก่อน คิดอยากกินข้าว กับตำบักถั่ว ขนมเส้นพี่น้อง เส้นน้อยคัก เส้นน้อยเส้นเหนียว ข้าวจ้ำน้ำ หิวข้าวเด้อบ่แม่นหยังดอก ทั้งข้าวทั้งขนมเส้น บ่ขาดเลย ท้องฮ้อง มื้อนี้กินอย่างเดียวบ่เว้าหลาย
จะมันคักแท้แน่
<laughs> ปลาแดกนัวเด้อ อ๋อ ข้าวเหนียว โอ้กินไปท้องห้องไปเด้อบัดนี้ หอยแครง เข้ากับติดมือพี่น้อง <laughs> เขาติดมือเพิ่นว่าหยังเขา
ขยัน
ฮะ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าดู๋
บ่ดูบ่เขาติดมือ
อืม ที่ไหนได้กินข้าวบ่ล้างมือ
<laughs> หิวแห้ง โอ้ย ข้าวร้านนี้คือโพแท้ ข้าวเหนียวเจ้าของก็เบิดพี่น้อง
ไปซื้อมานึ่งเก่ง ไปซื้อข้าวเหนียวมานึ่ง
ข้าวเหนียวที่เอามาจากบ้านก็เบิด
กินเก่งแท้
ยังแต่ข้าวเจ้าบ่ค่อยกินข้าวเจ้า ก็เลยได้ซื้อข้าวเจ้ากิน เม็ดผักเกษตร เม็ดผักกระถิน <coughs> กินอย่างเดียว แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งหิว เถาะ
อืม
ขอแก้วนะจ๊ะ
โอ้กินเก่งเลย ว่าละ
หันมา หันมาอีกเทื่อเบิดแล้วแม่นบ่
เออหันมาให้เที่ยวกัน
หิวก็ยังว่า ข้าวก็ติดมือ อันนี้นมเส้นกินบ่เบิดพี่น้อง อิ่มข้าว เก็บไว้เศร้ากินกับน้ำปลาแดก เสียดายเม็ดผักกระเฉด เบิด เบิดอีหลีอีหลอ แซ่บ อิ่มพอดีพี่น้องจ๋า เอาสำหรับมื้อนี้ก็มากินข้าวแลงกินตำบักถั่วกับข้าวให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้าตำใส่หอยแครง สำหรับมื้อนี้พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แอลในเด้อจ้า <laughs> เอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ ข้าวติดมือ